สวัสดีครับแม่ตุ๋ย
ค่ะหวัดดีค่ะ
คนยังมาฝันงาฝันแค้นแท้แม่ตุ๋ยจนเลขสิออกแล้ว
เป็นเลขสิออกบ่ฝันจักเที่ย
เออ
<laughs> FC
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่เฮ้ยแม่ตุ๋ยเฮามื้อนี้
มื้อนี้สิ15แล้วเด้
15มื้อเลขออกตัวนี่
เงินเลขออกมื้อนี้15หัวแต่ฝันเมื่อคืน
ว่าจะได้ฝันให้บ่ โอ้ย
<laughs> ฝันยากฝันซ่าจ้ะ
เออ
คนอื่นล่ะฝันซุมื้อเจ้าของบ่ฝันจักเที่ยเลย
ครับ
จักเป็นจั่งใด
ของแห้งน้อยได้แม่ตุ๋ยรถหลายเด้อของเฮาน่ะ มันที่ถนนเนาะบ้านแม่ตุ๋ยรถหลายจังน้อยนะครับ เดี๋ยวให้แม่ตุ๋ยเว้าแห้งเดี๋ยวอย่าพี่น้องบ่ได้ยินนะ
อ่า
คือว่าแม่ตุ๋ยอะ อธิษฐานขอตะโดนแล้วบ่ฝันจักเทื่อเด้
แม่นอธิษฐานอยู่แต่ว่าก็ซ้อมเบิ่งมันก็บ่ฝันคือเก่า
พี่น้อง FC ทางเมืองกาญโทรมาหลายเที่ยเด้อ
เป็นบ่ฝัน <laughs>
น้ำใดแม่ตุ๋ยสิฝันหายน้ำใดแม่ตุ๋ยฝันให้กันนะ แต่ก็คว้างอยู่ดอกแต่ว่าก็ซั่นได้เนาะเพิ่งจะฝันเมื่อคืนแต่ก็บ่ฝันเป็นโตคือเก่าบ่
บ่ฝันเป็นโต
สิได้ตีเนาะฟังเสียง
แม่น
ลองตีสกันเด้อนะครับ ว่าเพิ่นฝันจังไดแต่ว่าฝันง่ายฝันน้อยๆตีง่ายเข้าแล้วแม่ตุ๋ยบ่ให้ตีง่ายดอก แต่ว่าไอ้ผู้ตีแม่นก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเก็บสูงวดเนาะ
ค่ะ
งวดว่านี่ก็ให้61ออก60 06ซะ
แม่น
นะครับก็ลุยไปแต้มหนึงเนาะ เอาวันนี้บ่หลายฝันพี่น้องฝันเดียวแค่นๆมื้อเลขออกเนี่ยก็คงจะ มีโชคกันในดอกสำหรับคนฝันแม่ตุ๋ยเด้อนะครับ วันนี้ก็ตามให้แล้วนะครับ เอาไปตุ้ยเฮาบอกฝันสู่พี่น้องฟังตัวบ่นะ
ฝันหัวแต่ฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าขอนสิแจ้งนั่นล่ะจับมันเลยจำได้ ฝันว่าสิไปสอนกุ้งมาป่น เลยหาคุกับหวิงเตรียมไว้แล้ว ลูกชายก็เลยสิไปโรงเรียนในความฝันลูกชายเป็นเด็กน้อยอยู่ มันก็สวยแล้วบ่ทันตื่นนะ ก็เลยบ่ทันได้ไป ก็เลยบอกลูกชายใหญ่ปลุกน้องไปโรงเรียนว่าซั่น สวยแล้วปลุกมันไปโรงเรียนว่าซั่นว่าก็เลยปลุกขึ้นมันก็เลยลุกขึ้นผู้น้องเพิ่น ก็เลยแต่งชุดนักเรียน จำได้ว่าใส่ชุดนักเรียน ก็เลยว่าเพิ่นว่าเพิ่นหิวข้าวก็เลยสิไปซื้อกับข้าวมาให้เพิ่นกินไปโรงเรียน ส่ำนี้
ครับนี่ อ้าวฝันหน่อยฝันแขนฝันแอนเต้น
<laughs> ก็เลยหูเมื่อขึ้นก็เลยจำได้ก็เลย
อ้าวฝันหน่อยๆเนาะแต่ว่า
ฝันจำเอากัน
ฝันหน่อยแต่ว่าตีง่ายเด้
ฝันจั่งซี้ล่ะ
คือความหมายแม่ตุ้ยฝันว่าจะไปสอนซื่อเนาะ
ไปสอน
สิไปเอาสอนกุ้ง
สิไปสอนกุ้งแต่ว่า
กุ้งก็บ่ได้ไปบ่ได้จักตัวบ่
ก็ เลยคิดพ้อว่าลูกชายสิไปโรงเรียนสวยแล้วมันนอนทันตื่น
เออ
ก็เลยเตรียมคุกับหวิงไว้แล้วแต่ว่าบ่ทันไปแต่ว่าก็คิดว่าสิไปสอนกุ้งนั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันได้ไป
บ่ได้กุ้งจักตัว
บ่ได้เพราะว่าบ่ทันได้ไปแหม
นะ
คิดพ้อว่าลูกชายสวยไปโรงเรียนแล้วก็เลยสิไปหาซื้อกับข้าวกับหยังมาให้เขากิน
แสดงว่าพระเอกเรื่องนี้ก็สิเป็นลูกชายเนาะ ลูกชายน้อยเนาะ
ในความฝันมันใส่ชุดนักเรียนท่าอยู่
อืม
จำได้ว่ามันใส่ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนเนาะ
สิเตรียมตัวสิไปเลยสิไปหาซื้อกับข้าวมาให้เพิ่นกินนั่นล่ะก็เลยหูเมียขึ้นเลยบ่ทันไปสอนอยู่
ครับ อัน ไอ้หมูนี่เกิดวันที่ใดแม่
มันเกิดวันที่11
พศเกิด
พ.ศ.เกิด38
2538
แม่น
อายุเพิ่นปัจจุบันนี่ฮะ
ปัจจุบันได้29ย่าง30แต่ว่าบ่ทันเต็มดอก
เพิ่นเกิดเดือนไหนล่ะ
เกิดเดือนธันวา
ธันวาบ่
พู้นน่ะฮอดเดือนธันวา
โอ้
สอบ
ไอ้ธันวาก็แสดงว่ามันทันเต็มเนาะ
บ่ทันเต็มมันได้29กว่านี่มันเกิดเดือนธันวา
ให้ฮอดธันวาปั๊บมันต้องสิเป็น 30เดี๋ยวบวกลบคูณหารทำไมได้อพี่น้อง
แม่น
การพลาด
ก็จะได้5 เดือนเนาะ
เออ
5-6 เดือน
เดี๋ยวลองกันเด้อ
5เดือน
ทำบ่ได้บวกลบคูณหารทำไมกัน ฮอดมือฮอดอันมาแล้วโอ้ยบ่แม่นเด้อมันลอยบอกผิดสิว่าอีกละ 682568ลบ
แล้วเบิ่งได้จักปี
2538
นี่มัน
โอ้
ได้
ให้เฮาลบแบบพศเลยน่ะคือเอา2568มาลบด้วย 2538มันเต็ม 30พอดี
แม่นพอเฮ็ดจั่งซั้น มันเกิดธันวา
เออแต่ว่าเกิดท่านว่าในตัวเลยว่าท่านได้เต็มดี
ก็บ่ ก็สิอั่น
29ย่าง 30
ไล่เดือนมันติ คันฮอดธันวาจั่งสิเต็มจั่งซี้แหมฮอด 11ธันวาจั่งสิได้ครบ30แม่นเดะเนาะ
อ๋อไม่ เออ ครับ11ธันวาต้องเต็ม30เนาะ
แม่นเพิ่นว่าเกิด 11
อันนี้ไม่ตื้ออันนี้เฮาไล่ตามปีซิเด้ ให้เอา2568ลบด้วย2538มันเต็ม 30แต่ว่าเดือนไม่ทันฮอด
แม่น บ่ทันฮอดเดือน
ก็เลยเป็น29ย่าง30เนาะ
แม่น
แต่ว่าใจแม่ตุ้ยนี่มักตัวใด
มักวันเกิดกับอั่นอิหยังเกาะกับพ.ศ.
พศกับ38เนาะ
38เกิดก็วันที่11
เอามันตรงกับเลขพอลี่ตัวเนี่ย
บ่รู้แหล้วมันฝันแบบนั้น
<laughs> พอลี่นี่อีปูกินปลาหั่นว่าอีปูสามตัว
<chuckles> ของเพิ่นเพิ่นตีอิหยังอีปูสามตัว
ปูสามตัวกินปลามันตีอัน738
ติ
นะครับเว้ยเข้ากันโดยบังเอิญเด้อพี่น้องเอาโชว์ตัวเลขเป็นตุ้ย ก็น่าสนใจอยู่ นะครับพอลี่เพิ่นให้แต่ต้องงวดเพิ่นเด้ เอาย้ำมาอีกเป็นตุ้ยเอาย้ำมาเออทำนั่นนะครับพอดี
เห็นบ่
ตั้งตรงนี้นึงเออได้สองอันเลยบัดนี้โอเคเนาะเป็น วันเกิดของน้องหมูนะครับคือวันที่11เด้อนะครับพศเกิดเพิ่น2538อายุเพิ่น29ย่าง30เกิดวันที่11ธันวาคม2538นะครับ ไม่ตุ้ยเลยว่าท่านได้เต็มดีพอท่านฮอดธันวาเนาะ ก็เป็น29ก็ได้เต็ม30ย่างนะครับ
ค่ะ
ส่วนแม่ตุ้ยมากอีหลีนี่เพิ่นบ่ให้วงให้ตัวสีแดงนี่คือ11กับ38เด้อนะครับเรื่องวันนี้ฝันแม่ตุ้ยฝันหน่อยๆฝันแค้นๆ ฝัน ตีง่าย หรือเพิ่นได้ตีแตกต่างได้ก็ลองเขาคอมเมนต์เข้ามาเนาะถ้าว่ากุ้งนี่คือสิบ่เกี่ยวดอกเพราะท่านได้จักตัวไหม เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอาลงเลยครับ นี่ล่ะพี่น้องกับตีซอยเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมว่าบ่ได้ตียากแล้วเนาะ
ห่าคนอยากตีต่างว่าไปสอนกุ้งหาตีไป
เอาอายุแม่ตุ้ยเท่าไหร่อายุแม่ตุ้ย อายุแม่ตุ๋ย60ไป
50
59
58ย่าง59พร้อมเกิดพร้อมยายหลุยไหม
เด้ ยายหลุย59เด้
ที่
เออ
เกิดเดือนอิหยัง 59ติว่าสิ
เจ้าเกิด เออเจ้าเรียนไหน
เกิดเดือน มกราหรือกุมภานี่ล่ะ
โอ้เกิดมัน59ตัวแล้วมัน
เออมันได้ 59
59
เกิดพร้อมยายหลุย
เกิดพศ
พ.ศ. 09
09เนาะ เดี๋ยวเขาถามหาแม่ตุ๋ยวะ ว่าไงแม่ตุ๋ยนี่เกิดวันที่
เกิดวันที่2
2เนาะ อายุนี่
59
59พศเกิด
09
2509นะครับ พี่น้องถามว่าให้มันให้ฮู้เบิดเลยนะบ่ต้องได้สอนนะครับ
ถ้าเขาเจ้าถาม
บ่ต้องสอบถามนะเพราะว่าระบุให้พร้อมแล้วนะครับ แต่ว่าแม่ตุ๋ยนี่เพิ่นว่ามักอายุลูกชายนี่ล่ะกับวันเกิดนะครับ นี่กับพศเกิดเพิ่นนี่ล่ะในชุดลูกชายนี่ล่ะเพราะว่า สังเกตแล้ว มันเกี่ยวกับลูกชายเนาะปลุกลูกไปกินข้าวเนาะ ในฝันนี่เพิ่นจำประมาณป.ใดครับ
เด็กน้อยๆอยู่ในประมาณป.2 ป.3 เนี่ยล่ะ
ป.2 ป.3เนาะ
น้อยๆอยู่ใส่ชุดนักเรียนจำได้คักว่าเห็นใส่ชุดนักเรียนท่า
แต่ ผู้อ้ายเพิ่นมาปลุกน้องไปกินข้าวซื่อ
แม่นผู้นั้นบ่เกี่ยวหรอกเนาะ
ครับบ่เกี่ยวเพราะ
เป็นผู้ปลุกซื่อๆ
ว่าผู้เฮาเจาะจงนี่คือว่าลูกชายน้อยท่านกินข้าวท่านไปโรงเรียน
แม่นอยู่นั่นล่ะ
มันเลยไปเกี่ยวกับลูกชายแล้ว
เห็นใส่ชุดนักเรียนพร้อมพุ่น
ครับผม ก็นี่ล่ะก็เลยมาตามให้เนาะสำหรับแนวทางของแม่ตุ๋ยฝันแล้วเด้อนะครับสำหรับ FC ผู้ตาข้องแม่ตุ๋ยเด้อนะครับก็ได้แล้วนะครับวันนี้ เบิดเดือนมาฝันมื้อสุดท้ายมื้อ15นี่ล่ะ <laughs> ฝันคนที่แกล้งตั้งแต่แม่ตุ๋ย
แม่นมันก็เลยจำได้ผู้เมียขึ้นจำได้
ปกติฝันที่มันเรื่องมันวะ
เลยว่า ก็ฝันมันจำบ่ได้ก็ถือว่าบ่ฝันน่ะมันก็สิมันเล่าบ่ได้คือเก่า
ก็ถือว่าบ่แม่นเนาะ เลยมีแต่ฝันนี่ฝันเดียวนี่สิจำได้
ฝันนี่จำได้แม่น
ฝันที่แกล้งเนาะ เอาแม่ตุ๋ยโชว์เจนหนึ่งครับ สรุปก็ฝันวันนี้นะครับแม่ตุ๋ยฝันว่าจะไปสอนกุ้งนะครับได้ครูได้วิ่งแล้วนะครับจะไปก็เลยขึ้นพอว่าลูกชายนี่ ท่านได้ไปโรงเรียนนะครับนอนท่านได้ตื่นก็เลยปลุกมาใส่เสื้อใส่ผ้า เลยว่าจะไปซื้อกับข้าวให้ลูกเนาะให้อายเพิ่นปลุกนะครับ ไปซื้อกับข้าวก็เลยตื่นฝันขอนสิแกล้งครับเพิ่นก็เลยว่าบ่ตีหยังหลายตีเกี่ยวกับอายุ ของน้องหมูนี่แหละนะเกิดวันที่11เด้อนะครับพศ2538อายุ29ย่าง30นะครับตัวเพิ่นมักคักๆนี่แม่ตุ้ยมักวันที่11ครับพศเกิดเพิ่น38เด้อนะครับวงให้ชัดเจนเนาะย้ำมาจังหน่อยแม่ตุ้ยนะครับตามนี้เด้อพี่น้องให้โชคให้มันสำหรับความฝันของแม่ตุ้ยในวันนี้ ฝันดีฝันหน่อยๆฝัน บ่ได้ตียากนะครับให้โชคให้มันสุขสุขขอบคุณแม่ตุ้ยหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางให้นะครับเอาลงเลยครับ
ค่ะ
โดนๆเพิ่นต้องสิฝันให้เฮาพี่น้องเอ้ย
ฝันยาก
ผมก็คุ้มเอาคุ้มแล้วคุ้มอีกก็บ่ได้
ฝันยากฝันซ่าผู้อื่นล่ะฝันเอาฝันเอาเจ้าของมาฝันจักมื้อ
ผมก็บ่รีบเก็บซุมื้อวะ
ผู้ฝันก็ฝันซุมื้อจักสิเอาอันใดมาเล่าสิฝันคักหลายทั้งฝันก็ได้
เออ เอานี่ล่ะฝันน้อยๆฝันแค้น
ฝันน้อยๆมันจั่งบ่ได้หลายอย่างเนาะ
เนาะ
อันนี้ฝันหลายฝันมันก็หลายอันนี้ฝัน
อันนี้ฝันทีเดียวถือว่าน่าจะเป็นโชคกับพี่น้อง
เดียว
FC ดอกเอาขอบคุณแม่ตุ๋ยหลายสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ